ผ่องใสขึ้น ยืนยันว่าไม่เกินหนึ่งยังไม่สัมผัสตัวเนี่ย หน้าตาโทษทีฝ้ามันจะจางลง
ค่ะ
จะผ่องใสขึ้น น้ำมันในใบหน้ามันจะน้อยลง นะ น้อยลง แปลว่าถูกกระบวนการเมตาบอลิซึมทำงานเผาผลาญนั่นเองครับ ไขมัน ที่เขาว่าเยอะแยะน่ะ มันจะลดเอง พลังงานที่จะเป็นอย่างนั้น
อืมได้ประโยชน์
จะให้ประโยชน์ตรงนั้น ครับ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องแจ้งเพื่อกรุณาทราบไว้ก่อนว่าผลจะได้รับเป็นเช่นนั้นโอเคนะเอา before ที่ว่ามาทั้งหมดคือ
สาธุ
before ที่ว่ามาทั้งหมดคืออาการที่เรามา
ก็มี
ต่อไปก็เป็นเรื่องของ present ไหมว่าในการทำงาน
ช่วงนี้มี มีไอจามแพ้อากาศเพิ่มขึ้นนะนะ
มันอะไรเข้าใจเข้าใจเข้าใจนั่นคือเรื่องของข้อมูลเก่า
ค่ะค่ะ
เรียกว่า before ก่อนที่จะมาเจอกันตรงนี้
ก่อน ค่ะ
โอเคนะทีนี้มาถึง present คือปัจจุบัน ทันสมัยใหม่เสมอเพราะฉะนั้นเวลาผมช่วยสัมผัสปุ๊บให้สังเกตเรื่องของความรู้สึก นะตามความรู้สึก
ตามความรู้สึก
อ่า แล้วจะรู้เองให้มีคำตอบเองครับอืมค่อยๆ ก่อนอื่นทักทายเรื่องของคำว่าเจ็บปวดผมทำแค่นี้เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บค่ะ
แต่รู้สึกว่า ถูกกระทำ
รู้สึกค่ะ
นะแค่นี้ก็พอ แปลว่าไม่เจ็บ รู้สึกว่าเอ๊ะถูกกระทำ เหมือนกับมดมาไต่ผิวหนังประมาณนั้น เก็บความรู้สึกตรงนี้เอาไว้ แล้วก็จากความรู้สึกจะต่อเติมไปยังส่วนอื่นใช่ไหม อย่าลืมหายใจเลย ครับ นี่คือพลังที่มหาศาลที่ผมมีอยู่มหาศาลนะครับ นี่แหละคือพลังงานที่บริสุทธิ์ ผมไม่ต้องพูดจาเป็นไกด์ไลน์ไม่จำเป็น มันจะออกเองนะผม ผมไม่จำเป็นต้องมาสร้างความเชื่อ ยอมครับปึ๊บ เอาล่ะคลายเองครับรีแลกซ์แปลว่าขยับเคลื่อนเป็นอิสระ อย่างเงี้ยอ่า อืม คนทั้งโลกเขาพูดถึง ระบบ เป็นโรคระบบทางเดินหายใจ อ่า หายใจติดขัดขัดข้องเพราะว่ามีคำว่า pollution มันเยอะเหลือเกิน <laughs> ไปไหนก็หนีไม่พ้น pollution อากาศเป็นพิษ ไปจุดนั้นหายใจก็ไม่เต็มปอดเต็มทรวง ไหนก็ตามมาจุดนี้ถามว่าหายใจเต็มปอดเต็มทรวงหรือยังครับท่าน
ค่ะ
นะ before กับ after
ใช่ หายใจได้ลึกยาวขึ้น
อืม
ปกติจะสั้นๆน้อย
ใช่ หายใจลึกยาวขึ้นแปลว่าเราเสพออกซิเจนเข้าไปในปอดเยอะ
ออกซิเจนเข้าเต็ม
พอได้ออกซิเจนเข้าไปปุ๊บมันก็เกิดการ burn เผาไหม้ได้มากขึ้นเร็วขึ้น เหมือนเตาแก๊สเตาเปิดมากเปิดน้อย พอเกิดการ burn มากขึ้นเพราะว่ามันจะรู้สึกมันทำงานมากขึ้น แล้วมันจะสร้างอะไร immunity ขึ้นมาภูมิต้านทานขึ้นมาให้ งั้นต่อไปที่เคยบอกว่าภูมิแพ้ภูมิแพ้มันก็จะไม่มี อาการที่มันจะไม่มีอีกแล้วประมาณนั้น หรือมีจะน้อยลง ไม่เพิ่มขึ้นแน่นอน
ค่ะ
อย่างเงี้ย
สาธุ
นะเพราะฉะนั้นพอเวลาเกิดการ burn ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย นะไอ้เรื่องของ ภาษาแพทย์เท่านั้นที่ว่าเนี่ย กระบวนการเมตาบอลิซึมมันทำงานเผาผลาญ ผมจะเรียกว่า radiate พลังงานนี้เวลา พี มันทำงานปุ๊บมันจะ radiate มันแปลว่า เมื่อเวลาสู่กระแสทั้งหมดทั้ง body มันจะดึงเข้าที่เดิม มันจะรักษา body เอาไว้ให้พลังงานตัวนี้นะ รักษาความเป็นร่างกายเอาไว้ทุกส่วนของระบบ
อืม
ระบบประสาท นะระบบ แขนระบบขาระบบตา มาล้อมเป็นหนึ่งเดียวกันอยู่ที่เดียวนี่คือความมหัศจรรย์ของพลังงานตัวนี้ เรียกว่าองค์รวมทั้งหมด เป็นแบบองคาพยพ พลังงานนั้นจะเป็นเช่นนั้น เพราะฉะนั้นบอกแค่ไฮไลท์ตัวเดียว เป็นอะไรที่สูงสุดแต่ยอดปุ๊บข้างล่างได้หมด
อืม
<laughs> ไปทีเดียวเลยจบข่าวเลยเนี้ยนะฮะ
ไปทีเดียว
อ้าวต่ออีกอ่า เพื่อให้ จริงๆผมชวนคุยต้องการที่จะให้พลังงานนี่มัน burn ครับ มัน burn ให้มันเต็มที่ของมันก่อน ต้องใช้เวลาให้มันนิดนึง แต่ความสดชื่นจะกลับคืนมา โทษครับ อ่า มันจะได้เรื่องความสดชื่นโทษครับปึ๊บ อืม ลึก ปวดหลังปวดเอวนี่รับรองเลยเกินร้อยเลย
อืม
ปึ๊บ อ่ามา เหมือนกับปลดกลอนประตูป๊อกเปิดเลย <laughs> อะไรต่างๆหลุดออกไปนอกจากประตูจ้อนอยู่ในห้องหมด ประมาณนั้นนะ อืม ต่อถึงมาถึงที่ผมทักแต่ตอนต้น ไม่เกินเจ็ดวันนะครับจะมีผู้ทักว่าหน้าตาไปทำอะไรมา ไม่ผ่องใส ห้ามพูดคำว่าสวยนะครับไม่เอา มันเลยตรงนั้นมาแล้ว <laughs> รุ่นแล้วมันเลยความสวยไปแล้ว หน้าตาดีผิวพรรณผ่องใส อะไรออร่าจับ ออร่าพูดกันมาเยอะๆแล้ว ออร่าใช่ไหม ออร่าแบบทมิฬ รังสีอำมหิต อ่า แต่รังสีที่มันดีมันก็จะผ่องใสผิวกาย มันเป็นของดีมันจะผ่องใสเองครับ ครับ ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นั่นแน่ ที่คุยมาเนี่ย ราชการบำนาญเนี่ยอยู่ในกระทรวงสาธารณสุขหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้โห ผมตีแสกหน้าป่ะเนี่ย นะ ไม่นะ
ต้องบอกว่าอาจารย์คือจริงๆคือรักษามาแล้วนี่เขารักษาเนี่ยเขาเป็น
ค่ะ
อ่าโรคเดิมมานานแล้วก็กินยามานานจน
หนูรักษา อืมมาหกปีแล้วยังกินยาพวกฮอร์โมนอยู่เลย
หนูก็ไม่อยากให้เขากินแล้วอะค่ะอาจารย์บอกตรงๆหกปีแล้วนะ
ตอนนี้ยัง ยังนี้ยังกินอยู่เลยค่ะ ยารักษาแผนปัจจุบัน
นาน
ถ้าเป็นบุคลากรผ่านกระทรวงสาธารณสุขทำวิจัยเรื่องนี้เถอะครับ ทำเถอะครับ ให้นักศึกษาปริญญาโท ปริญญาเอกมาศึกษานี่มันจะเป็นองค์ความรู้ของชาติให้ เอาหลักสูตรนานาชาติไป ใครก็ตามที่เป็นลูกหลานนะครับเสนอให้เข้าไปเพราะว่า ซอสทั้งหมดอยู่ที่ผม ครับองค์ความรู้ผมมีให้ทั้งหมดผ่านวิชาฟิสิกส์วิชาธรรมชาติวิชาศาสนาได้หมด นะครับ นะครับให้อธิบายเป็นภาษาต่างประเทศสักหน่อยหนึ่ง เพื่อต่อไปอนาคตเนี่ย มันจะเป็นอะไรอ่ะ ผมจะต้องการมอบให้กับสถานศึกษา ถ้าหากว่าเราเริ่มต้นวิจัยเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นราว โลกก็ไม่ยอมรับ เราไปเรียนบ้านเขาเขากำหนดทุกเรื่อง มาเรียนบ้านเราแต่ใช้ภาษาต่างประเทศโอเคไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่นะ แล้วจะอธิบายภาษาต่างประเทศในเรื่องราวของเราให้เขาได้ฟัง คนที่จะทำปริญญาเอก นี่แหละครับการก่อร่างสร้างนวัตกรรมใหม่ออกมาในเชิงวิชาการเข้าใจไหมครับจะมัวแต่พูด ให้ผมทำเองใช่ไหม ผมว่าไม่ใช่นะ ผมเป็นตัวปฏิบัติการให้
ใช่
เข้าใจไหมครับ ใช่ไหมเพื่อสนับสนุนการวิจัยที่ท่านทำเป็นตัวหนังสือ ที่ท่านเหล่านั้นที่จะมาทำรวบรวมนะครับนายแพทย์นี่แพทย์นี่ดีถ้ามีฮะอย่าไปเสียดายครับ ยังไงผมก็ถากถางวิชาที่ท่านเรียนมาทั้งหมด ตั้งร้อยรุ่นคนผมต้องถากถางมันยังครับแน่นอนผมไม่เปลี่ยนแน่นอนคำพูดตรงนี้ ครับ ครับ ก่อนที่จะถากถางด้วยความรุนแรงผมตั้งเป้าไว้ว่าภายในร้อยปีผมจะพูดจาหนักกว่านี้เยอะเลย นะ มีลูกหลาน ให้เขาพัฒนาการขึ้นมา ศึกษาในเชิงวิชาการในระดับปริญญาเอก เรื่องของพลังงานบริสุทธิ์รักษาสุขภาพ
พลังงาน
ไม่ใช่รักษาโรคต้องเปลี่ยนคำพูดใหม่หมดเลยครับ
ต้องรักษา
เปลี่ยนคำพูดใหม่หมดเลยผมจะพยายามหาวิธีเซตภาษาให้ สร้างภาษาใหม่กันครับ อย่าไปภาษาเขามาใช้ ครับให้เขามาเรียนบ้านเราบ้าง มูลค่าสูงมากนะครับการศึกษา เราสูญเสียไปเยอะกับลูกหลานของเราเสียเสียไปลูกสาวผมก็ไปเรียนเหมือนกัน ได้แค่ว่าที่ด็อกเตอร์ บุญไม่พอ ครับ มันเสนองานวิจัยสูงเกินไป
อืม
อาจารย์ผู้รับผิดชอบเขาลาออกจากปุ๊บไม่มีใครรองรับเลย
อืม
ครับ มันก็เคว้งสิครับ กว่าจะตัดสินใจได้นะกว่าจะรับ งานวิจัยตรงนั้นมาได้ใช้เวลาปีกว่านะครับ เปลี่ยนหัวข้อใช้เวลาปีกว่าไม่รู้จะเป็นลูกผีลูกคนอีก ตายเลยก็ได้แค่ อะไรว่าที่ เรียนอยู่สิบแปดปีที่นิวซีแลนด์ โอ้ยโทษสิบแปดเดือนโทษที หมดไปเท่าไหร่สิบแปดเดือนนั้น
อืม
ใช่ไหมครับ ผมสั่งลูกผมบอกว่าถ้าไม่ได้สิ่งที่หนูต้องการไม่ว่าจะขอภาษามาช่วยพ่อ ทุกวันนี้เขาทำงานที่ การการทางพิเศษ ถามว่าช่วยพ่อไหมภาษาก็ไม่เคยช่วยเลย ขอเขาก็ไม่ให้ งานหนูก็เยอะแล้วอ้าว
อืม
ช่วยไปไม่เป็นไรเอางั้นเจริญต่อหน้าที่การงานอย่าลืมในความซื่อสัตย์อ่า ครับ อย่าไปหักล้างใคร แล้วก็อย่าไปลอยตามคนให้มีข้อเสนอบ้าง ครับ อย่าไปหักล้างใคร แล้วไปยอยตามคนจนเกินไป นะให้รู้ชี้แจงทางที่มาที่ไปว่าอันนั้นดีอันนี้ดีกว่า ใช่ไหมต้องเสนอรูปแบบอันนี้ดี นี่ดีกว่าสิ่งนั้นนะอย่างเงี้ยต้องคอมแพร์ให้ได้ให้ผู้บริหาร สูงสุดที่อนุมัติเนี่ยให้รู้ให้เข้าใจ อย่าไปชี้ผิดชี้ถูก อย่างนี้น่าจะดีกว่าอย่างนี้ครับท่าน ดีหนึ่งอันดับสองสามสี่ห้าแล้วท่านจะวินิจฉัยเองตอนที่จะลงนาม ใช่ไหมต้องหัดเป็นคนเช่นนั้นมันก็สอนลูกไปอย่างนั้น ครับ อย่าไปต่อต้านคนระดับเดียวกันอย่าไปต่อต้าน ต่ำกว่าต้องให้โอกาสเขา สูงกว่าต้องคอยเข้าใจด้วยแล้วว่าท่านต้องการอะไรไม่ต้องการอะไรทีนี้ต้องการดูมีความรู้ระดับนี้ มีการอะไรต่างๆอยู่ต้องคอมแพร์ให้ได้ ครับอย่างน้อยสุดไม่มี authority ในการเซ็นแต่ต้องเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพที่ให้แนวทางท่านบ้างผู้บังคับบัญชาเพราะว่าท่านมีงานเยอะ ท่านจะ concentrate เรื่องนี้หนึ่งไม่ได้ต้องอาศัยคนที่อยู่เบื้องล่าง concentrate งานให้บางเรื่องบางอะไรวิเคราะห์ให้ ต้องจำเป็นนะลูกจำเป็นมากๆตัวนี้จำเป็นมากทำงานเซิร์ฟใครต้องดูก่อน ครับ เซิร์ฟไปแล้ว มันประโยชน์กับองค์กรประโยชน์กับหมู่มนุษยชาติ ใช่ไหมฮะ หนูต้องวิเคราะห์ให้ได้อธิบายให้ได้ด้วย นะแล้ว ใส่ไปแล้วอธิบายไม่ได้วิเคราะห์ไม่ได้เอออย่าไปทำไม่งั้นถือว่าอยู่ไม่มีความสามารถ ใช่ไหมครับ คนมีสามารถต้องมีการ มีต้องมีคำว่าแชร์ ต้องมีคำว่า offer ต้องเสนอ นโยบายสั่งอะไรมา รับทราบ สามวันผ่านไป มีข้อต่างจากข้อเสนอไหมไอ้ที่ท่านสั่งมาไม่ต่างทำเต็มร้อย แปลว่ามันความเห็นเดียวกันที่เราไม่ได้ถามย้อนแย้งท่าน แต่ถ้าเราเห็นมีความต่างมาปุ๊บต้องขอเวลานอก ที่ท่านมาอย่างนี้นะหนูว่านู่นนั่นนั่น จะดีไหมครับท่าน งั้นดีไม่ดีไม่รู้จะทำความแผนอีกสาม step เห็นไหมครับ จะทำงานสาม step แล้วท่านให้เลือกเหรอ ถ้าหากว่าสาม step ที่ให้มานี้มันต่างกับท่านและท่านดีกว่าก็ไม่ว่าอะไรกันหนูไม่เสียใจ แต่นี้ได้หนูมีความคิด อย่าไปบอกว่าเสียได้เสีย ที่ได้คือหนูจะมีความคิดหนูจะมีหนูจะมีอะไรหนูจะมี พลังแห่งความคิด ครับ มันจะมีได้ตรงนั้น ครับ ถ้าสมมติมีหนูใช้ที่ไหนก็ได้ในโลกใบนี้ <laughs> ถ้ามีตรงนี้ ความแข็งแรงเรื่องความคิดเนี่ยขอให้มี อย่ามีความอ่อนไม่ได้ ครับ บางอย่างต้องวัดกันที่ความรู้สึก หลักการวิชาการไม่พอเอาความรู้สึกมาใช้กัน common sense เนี่ยอย่ามองข้ามไป เรื่อง common sense เนี่ยเรื่องที่สำคัญมากๆเป็นเรื่องของ nature common sense คือเรื่องของ nature วิทยาศาสตร์มัน opposite common sense แปล opposite nature แล้วทำลาย common sense ทำลาย nature วิทยาศาสตร์ เคมี เป็นอาวุธไปแล้วจ้า ชีวะอาวุธชีวภาพไปแล้วจ้า ฟิสิกส์อาวุธนิวเคลียร์แล้วจ้า พอแล้วครับแนวตั้ง อะไรที่เป็นประโยชน์แนวราบเอามาใช้เลยครับ แนวตั้งอันยิ่งขึ้นไปสูงยิ่งอันตราย ก่อนนี้รู้จักคำว่าอาวุธ ปรมาณูใช่ไหม
ค่ะ
มันแค่ฟิชชั่นอย่างเดียวแตกตูมอันตรายตอนนี้มันนิว เทอร์โมนิวเคลียร์ใช้ก๊าซไฮโดรเจนสาม action ครับ first เวลามันเกิดครั้งแรกนะมันเป็นฟิชชั่น ดึงกลับมาเป็นฟิวทีหนึ่ง ใส่ไปที่เป็นฟิชชั่นตอนนี้มันมันก็โยกไงจะทุ่มหนักหนึ่งก้อนเนี่ยอยู่ๆก็ทุ่มไป นั่นคือระเบิดนิวเคลียร์ลูกแรกมันตกฮิโรชิมา ตอนหลังเนี่ยมัน มันโยกไปได้อีกทีนึงเห็นไหมฮะ ปึ้ง แรงโมเมนตัมจะมากกันเยอะเลยแค่อากัปกิริยาเช่นนี้มาก็มองออกแล้วสำหรับคนที่มี
เร็วกว่า
ที่มีความรู้สึกนึกคิดอย่างที่ผมกำลังแสดง การโยกตัวให้ดู รุนแรงมากครับ แล้วคลื่นเนี่ยครับ คลื่นที่มาจากมือถือมือถือตัวร้ายกาจมากที่สุดครับเนี่ยตัวหนึ่งที่ก่อให้เกิดกับภูมิแพ้ภูมิแพ้คลื่นเนี่ย คลื่นมือถือมือถอยเนี่ยครับมันแพ้มัน
ค่ะ
เพราะคลื่นนี้มันมาจากไฟฟ้า กระแสแม่เหล็กไฟฟ้ากระแสที่เขาผลิตมารุนแรงมากครับ
กระแสแม่เหล็ก
รุนแรงมากๆเลยมันจะมี กระแสพวกนี้มันจะมีความคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าประดิษฐ์มันจะมีความรุนแรงมากกว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า
ธรรม
สถิต
สถิตธรรมชาติ อืม
แม่เหล็กโลกไฟฟ้าสถิต มันจะแรงกว่า เรียกว่าในมวลเท่ากันกันแล้วกัน น้ำหนักเท่ากันหรือปริมาตรเท่ากันก็ว่าได้ นะความรุนแรงมันเกินกว่าหนึ่งล้านเท่า เกินกว่าสิบล้านเท่าแรงๆมันแรง
อือฮึ
แต่ภาพรวมแล้วทั้งหมด แต่ละยูนิตมันแรงอยู่นะ โอเคไหม
ค่ะ
แต่เวลารวมปุ๊บมันจะสู้ แรงนู้นแรงไฟฟ้าสถิตไม่ได้ อันนี้ภาพรวม แต่ภาพที่มันเป็น ไมโครเนี่ย มันทำลาย body ต้องมองให้ออกครับ micro macro ต้องมองให้ออก ถ้าหนึ่งหน่วยจะหนึ่งหน่วยเนี่ยอันนี้เอาไปกินหมดวิทยาศาสตร์ไปกินหมด ถ้าเป็นภาพรวมทั้งหมดแล้วสู้ทางด้าน ไฟฟ้าสถิตไม่ได้ ผมมีไฟฟ้าสถิตให้ร่างกายแปลว่าปกป้องคุ้มครองพลังงานที่มันจะเข้ามาในส่วนตนส่วนที่มาทำให้ ภูมิแพ้เกิดขึ้น ผมมีพลังงานนี้คือ พลังงานแม่เหล็กโลก ไฟฟ้า สถิต ที่ผมช่วยเนี่ยเป็นความโน้มถ่วงของโลกที่ผมช่วยนั่น เห็นผมจับนู่นจับนี่เนี่ยอย่าไปคิดว่า ห้ามคิดเด็ดขาดว่าจะเหมือนใครไม่มีเหมือนเพราะผมจะผมจะชั่งด้วยแรงโน้มถ่วงที่ผมมีอยู่กับโลกครับ
ที่มี
มันถึงได้วุ้มทันทีเหมือนกับพลิกล็อกทันที นี่คือแรงตรงนั้น แรงโน้มถ่วงเนี่ยเป็นแรงที่หนึ่งเดียวในโลกไอน์สไตน์ใช้เวลาอยู่สิบห้าปีที่จะมาพิสูจน์แรงโน้มถ่วงมันทำไม่ได้ เขาเรียกว่ารวมแรงทั้งสี่ นิวเคลียร์อย่างเข้มก็คือแรงดูดนั่นแหละ นิวเคลียร์อย่างอ่อนคือแรงผลักที่ว่าเมื่อกี้เนี่ย ก็ฟิวชั่นฟิวชั่นอันเดียวกัน แล้วแรงโน้มแล้วแรง แม่เหล็กไฟฟ้าเขาก็ได้แค่แม่เหล็กประดิษฐ์ไฟฟ้าก็คือไฟฟ้ากระแส ของผมได้แม่เหล็กโลกแล้วก็ไฟฟ้าสถิตมันถึงต่างกัน เนี่ยคือคนที่รวมแรงทั้งสี่เข้าหากันเป็นหนึ่งเดียวได้นั่งพูดอยู่หัวงอกธรรมดาเนี่ย ไม่หนีไปไหนรางวัลโนเบลผมกล้าพูดได้ ไม่หนีไปไหน คนที่ได้นั่งพูดอยู่นี่แหละครับต่อไปหนึ่งหน้าไม่เกินสิบกว่าปีไม่เกินสิบห้าปีที่ว่า เดี๋ยวมันเอามาเคนให้ที่บ้านเลย ผลงานผมมันจะออกไปกับทั่วโลก ครับ แต่ตั้งทฤษฎีใหม่ให้กับโลกไปนี้ ไอน์สไตน์ก็ตั้งทฤษฎีขึ้นมาโอ้โหเราในโลก E เท่ากับ เอ็ม ซี ยกกำลังสองยังไง นะไอ้สมการนั้นสมการในโลก นี่ผมเป็นคนที่หักล้างสมการทั้งโลก ผมเรียกว่าสมการลวงโลก
อืม
ผมก็มีสมการ L เท่ากับ เอ็ม อี ของผมเนี่ย ทำไมใช้สลายหิมะสลายฝนได้กันแล้ว ทำให้ฝนตกได้แล้ว หน้าร้อนหน้า นั่นคือความสำคัญผมทางด้านสิ่งแวดล้อม ผมจะมองข้ามมัน pollution ทุกวันมองข้ามซ้ำไป เป็นปัญหาโลกแล้วเรื่องควันเนี่ยเรื่อง ซี โอ ทู นี่ปัญหาโลกครับ ก็พูดผิดหมดนะ ไอ้ฝนตกเกิดมาจากเมฆเมฆเกิดจากไอ้น้ำอะไรเป็นไอมาจากเป็นฝนพิผิดหมด ผิดมาหลายร้อยปีแล้วด้วย อืม นะฝนไม่ตกเพราะว่า ไอ้ตัดป่าทำลายป่าไม่ใช่ ป่าไม้ไม่เกี่ยวกับฝนเลยครับ ป่าไม้ต้นไม้เกี่ยวกับการรักษาน้ำให้แผ่นดินชุ่มชื้น ไม่ได้เกี่ยวกับฝนตก แต่มันเกี่ยวกับความชุ่มชื้นของผืนแผ่นดิน นะต้องคิดใหม่หมด จะตีพิมพ์มาไว้ ตีพิมพ์แน่นอนครับไม่นานแล้วครับให้ผมได้นิ่งกันนิดหน่อย จะเปลี่ยนความคิดใหม่ จะปรับใหม่หมดเชื่อมันเข้ามาตลอดเชื่อทั้งกระทรวงด้วย โง่ทั้งกระทรวงโง่มาหลายปีแล้วด้วย นะฮะ ต้องต้องต้องมีคนประเภทผม เข้ามาแชร์ในต้นเรื่องมันมันถ้าไม่มีมันก็ไม่มีตัวหลักไม่มีตัวต้นเรื่องที่จะมาเป็นขี้ปาก นะตลาดสดตลาดแห้งขี้ปาก ผมถือเป็นขี้ปาก พวกพูดหน้าจอทุกวันเนี่ย พูดฐานะที่อะไรนะพิธีกรนะ ขี้ปาก ทำให้คนสองคนมาชนกันไม่ว่าจะต่างกันคิดช่วยกันคิดอะไรว่าไป ต่างคนต่างคิดว่าไปเนี่ย นั่นนะครับสุดท้ายก็มาชนกัน พิจารณาให้ดีเลย อย่างผมผมดูผมฟังผมวิเคราะห์ทันที ทันทีกับคนพูด พูดเพื่ออะไร พูดเพื่อใครเดี๋ยวซ้ำไป <laughs> รู้ด้วยมันพูดเพื่อใคร คนพูด พูดเอาใจใครพูดเพื่อใคร โทษผม โทษนะจะบอกศีรษะมากครับ เอออึ๊บอึ๊บนี่ อึ๊บแน่ จะสบายเยอะเลยทีนี้ครับ เจ็บแล้วบอก ถึงขั้นใบหน้าเผาเลยนะร้อนเผาเลย อย่าบอกไม่ทราบไว้
มือก็ร้อนค่ะ
มือก็ร้อนฝ่าเท้าก็ร้อนครับ นี่แหละครับคือพลังงานที่มันทำงานที่ผมพูดว่า radiate เมื่อกี้นะครับ มันจะรักษา body ทั้งหมดออกมาทางผิวกาย มนุษย์จะรู้จักแค่ radiation radiate จะไม่รู้จัก พลังตรงนี้ แต่ผมจะไปรู้ในเรื่องของ radiate มันเหมือนกับเป็นเจ้าของพลังงานตรงนี้บอกให้เลยครับเหมือนกับเป็นเจ้าของเลยนะครับ
อืม
มาใช้แล้ว โทษครับ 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 เอาละ ดูแล้ว หายใจลึกๆอย่าลืม ตัวอย่าลืมนี้ตัวหลัก เพราะมันเข้าสู่การเบิร์น เมตาบอลิซึมจะทำงาน เทคโนโลยีจะเกิด ส่งผลให้เอนไซม์
อืม
ส่งผลให้โปรตีนก็ได้ ในระดับ อาร์ เอ็น เอ ในระดับ ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ ไปถึงระดับ อาร์ เอ็น เอ ด้วย พลังตรงนี้ไปง่ายตรงนี้ ไประดับถึงต้นยีนนะครับไป ไประดับ genius ด้วยสติปัญญาของพระเจ้าพลังตรงนี้ <laughs> ไปถึง intelligence เลยครับพลังตรงนี้ บอกให้ทราบเลย คนนั้นอยากจะแตะเนื้อต้องตัวเด็กเกิดหลังมกราคมที่สามเจ็ดหรือแม้ทุกวันนึง มันจะให้ intelligence ของเขา ให้ระดับ อัจฉริยะ มันมีอยู่แล้ว ในตัวเขามันมีอยู่แล้วปลุกกระแสเท่านั้นเอง
อืม
โดยการทัชชิ่ง
การสัมผัส
เนี่ยที่ชัดชิ่งเห็นไหม
ค่ะ
ตรงนี้ก็ง่ายเนาะ พอไหม คิดว่าพอไหม
พอค่ะ
เข้าใจ เข้าใจจนพอใจ เข้าใจรู้สึกได้ จนพอใจ ความสุขที่ความพอใจ ใช่ครับจะพอใจมันต้องเข้าใจซะก่อนนะฮะนี่จะพอใจได้มนุษย์เราเนี่ย ไม่เข้าใจ พูดคุยไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจกัน มันไม่พอใจควักนะที่ว่าเนี่ยจะให้ใครก็ตามทีนะ ทำบุญเหมือนกัน ไม่เข้าใจ ถึงจะให้ไปก็ให้แบบความไม่พอใจ ให้แบบความเกรงใจนะทำบุญเหมือนกัน
ค่ะ
เหมือนกันครับ อย่างนี้เป็นต้น นั้นทำด้วยความเข้าใจด้วยความพอใจด้วยความมั่นใจ นั่นแหละคือ เป็นกุศลทั้งหมด ครับ ส่วนมากไม่ได้สร้างความเข้าใจมีแต่ความเชื่อเชื่อเถอะนะทำบุญนะได้เกิดใหม่ดีแน่นอนขึ้นสวรรค์แง่เชื่อเถอะนะโอ้ยเวรกรรมกูระไหน <laughs> ปล่อยมันก็แล้วกันเนาะ โอเคครับเอาอธิบายความมั่นใจออกมาครับกี่เปอร์เซ็นต์ให้เชิญครับ นี่เนี่ยอย่าลืมความเห็นตอนนั้นนะ
ค่ะ
หมดเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ยยังเหลือตรงนี้
เสร็จแล้วค่ะ
เออนี่เปอร์เซ็นต์นี่ไงเนี่ยใส่เข้าไปเอง
อืม
อะไรหายไม่หายกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยนี่เขียนตัวนี้เขียนตัวแค่บนตัวนี้
อ๋อ หาย
อ่า บรรทัดบนบรรทัดนี่บรรทัดโอเค เออก็เท่านั้นก็จบ นะเนี่ยตรงนี้มีไหมมีก็ใส่ไปอย่าให้เกินสองประโยค ถ้าเกินแต่การเป็นที่ฝอย อย่าเป็นการยกย่อง น่าจบข่าว
เบาโล่งสบายตัวจากเคยหนัก
แค่นี้
ๆ อยู่นะคะอาจารย์
อืมถูกต้องเบาโล่ง
มันก็เบาค่ะ
ถูกต้องครับเบาหัวเบาตัวและหายใจโล่งนี่คือตัวที่มันถูกต้อง เบาหัวเบาตัวและหายใจโล่ง นี่แหละคือสิ่งที่มันถูกต้อง เหมือนกับว่า ความรู้สึกเช่นนี้ไม่เคยได้รับจากที่ไหนมาก่อน
ยัง
นั่นแหละคือใช่ ความรู้สึก สติคือความรู้สึก <laughs> เมาไม่มีสติไม่รู้สึกหรอก เห็นไหมครับง่ายเนาะ เอาเมาอย่างเดียวคนไหนเคยเมาจะรู้ตรงนี้ โอเคไหมครับ ครับผมจบ